วันนี้นะครับพามาดู แหนบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ปี สิบเจ็ด จังหวัดระยองนี่ นี่ที่ระลึกนะครับหลวงพ่อทิมนะครับ แหนบอันนี้นะครับ ออกพร้อมกับเหรียญผูกพัทธสีมานะแล้วก็เหรียญน้ำเต้าหลังยันนูนนะครับ จัดสร้าง สองพันห้าร้อย อันเท่านั้นนะครับ ถือว่า สร้างน้อยหายากนะครับ นี่แบบนี้มีราคาเล่นหากันนะครับอยู่ในเกณฑ์หลักพันกลางๆนะครับ สามถึงสี่พัน บาทนะครับอยู่ที่ สภาพความสวยเป็นหลักนะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้าชุบนิกเกิลนะครับด้านหลังเขียนว่าที่ระลึกนะครับหลวงพ่อทิมนะครับ นี่หลวงพ่อทิมนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับท่านใดพบเจอนะครับหรือมีอยู่ที่บ้านนะครับ อยากเปลี่ยนเป็นเงินสดนะส่งมาขายแมนได้ แบบนี้นะครับ แหนบรุ่นสองหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปี สิบเจ็ด